มาทำเนื้อยูเกะนะครับ มีส่วนประกอบดังนี้ นี่เนื้อครับ งา สาหร่าย นะครับ นำไข่แดง แยกออกจากไข่ขาวก่อนนะครับ ผึ้ง มันงา ขาว นำเนื้อมาใส่ในหม้อนะครับ แล้วใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำผึ้งเสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วใส่น้ำมันงา นี่น้ำมันงาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ครับ เรียบร้อย ตักใส่จาน งาขาว สาหร่าย ด้วยไข่ดิบนะครับ เนื้อยูเกะไข่ดิบครับ ฉ่ำๆ เลยครับ